بسم الله الرحمن الرحيم.
เหตุการณ์อพยพของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อพวกกุเรชเห็นว่าบรรดามุสลิมได้อพยพไปยังเมืองยัสริบเกือบทั้งหมดแล้ว และจึงแน่ใจว่าอีกไม่ช้าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะต้องอพยพไปยังเมืองยัสริบคำว่ายัสริบหมายถึงเมืองมะดีนะห์ในสมัยก่อน พวกเขาก็จึงรวมประชุมกันณที่ดารุนนัดวะห์ คนหนึ่ง ได้เสนอว่าให้ขับไล่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมออกไปจากเมืองมักกะฮ์ แต่ในการประชุมนั้นไม่เห็นด้วย อีกคนหนึ่งเสนอว่าให้ขังท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไว้จนกระทั่งเสียชีวิต และในที่ประชุมก็ไม่เห็นด้วย จนในที่สุดอบูญะฮัลก็จึงกล่าวเสนอว่า พวกท่านจะมีความเห็นเป็นอย่างไรที่เราจะฆ่ามุฮัมมัดเสีย โดยที่เราจะให้บรรดาเด็กหนุ่มทุกเผ่าถืออาวุธแล้วไปล้อมบ้านของมุฮัมมัด โดยเมื่อได้โอกาสเราก็จึงฆ่าเขาเสีย และตระกูลของอับดุลมานาบไม่อาจจะล้างแค้นให้แก่เขาได้อย่างแน่นอน ผู้ที่เข้าร่วมประชุมต่างก็เห็นชอบแต่อัลลอฮ์ก็ทรงบอกแผนการร้ายของพวกเขา ให้ท่านนบีมุฮัมมัดทราบและทำให้แผนการของพวกเขาล้มเหลวอัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวว่าวะมะกะรูวะมะกะรัลลอฮ์วัลลอฮุค็อยรุลมากิรีน และพวกเขาได้วางแผนแต่อัลลอฮ์ก็ทรงวางแผนและอัลลอฮ์นั้นผู้ทรงวางแผนที่ดีที่สุด อัลลอฮ์ได้สั่งใช้ให้ท่านนบีมุฮัมมัดอพยพจากมักกะฮ์ไปยังเมืองมะดีนะห์ท่านนบีก็จึงได้ไปพบท่านอบูบักรและแจ้งข่าวให้ทราบ ท่านอบูบักรอัสซิดดีกจึงมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะเป็นสหายร่วมเดินทางกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในครั้งนี้ ท่านนบีมุฮัมมัดได้สั่งให้ท่านอบูบักรตระเตรียมการเดินทางท่านอบูบักรก็จึงเตรียมอูฐไว้สำหรับพาหนะในการเดินทางถึงสองตัว และจ้างให้อับดุลลอฮ์อิบนุอุไรกิตซึ่งไม่ใช่มุสลิมเป็นผู้นำทาง โดยที่ให้ท่านอับดุลลอฮ์นำพาหนะไปรอท่านนบีกับท่านอบูบักรในวันที่นัดหมายเอาไว้ เมื่อถึงคืนที่ตกลงจะอพยพซึ่งเป็นคืนเดียวกับที่พวกกุเรชได้ให้บรรดาเด็กหนุ่มสะพายดาบมาล้อมบ้านท่านนบีท่านนบีก็จึงสั่งให้ท่านอาลีนำของไปคืนแก่พวกกุเรชที่นำมาฝากไว้และได้สั่งให้ท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุนั้น นอนบนเตียงของท่านนบีพร้อมกับห่มผ้าของท่านนบีเพื่อป้องกันมิให้พวกกุเรชเกิดความสงสัย แล้วท่านนบีก็จึงออกเดินทางไปจากบ้านซึ่งในโองการนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเรื่องราวนี้เอาไว้ในซูเราะห์ยาซีนอายะห์ที่เก้าอัลลอฮฺบอกว่า วะจะอันนามินบัยนะอัยดีฮิมซัดดาวะมินคอลฟิฮิมซัดดาฟะอัคชัยนาฮุมฟะฮุมลายุบซิรูน และเราได้ให้มีสิ่งปิดกั้นข้างหน้าพวกเขาและสิ่งปกปิดเบื้องหลังของพวกเขาดังนั้นเราจึงปกปิดพวกเขาและพวกเขาจึงมองไม่เห็นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมออกจากบ้านท่ามกลางที่บรรดาเด็กหนุ่มสะพายดาบพร้อมที่จะฆ่าท่านนบีไม่สามารถที่จะมองเห็นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เนื่องจากการช่วยเหลือของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พรางตาพวกเขาพวกเขาจึงไม่สามารถที่จะมองเห็นท่านนบีในขณะที่ท่านนบีนั้นกำลังเดินออกจากบ้านท่ามกลางบรรดาเด็กหนุ่มที่ล้อมรอบบ้านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีก็จึงเดินทางไปหาท่านอบูบักรแล้วทั้งสองก็ได้ออกไปหลบอยู่ที่ภูเขาซูรซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของนครมักกะฮ์เมื่อทั้งสองไปถึงณภูเขาซูรแล้วก็หลบซ่อนอยู่ในภูเขาซูรเป็นระยะเวลาสามวัน ส่วนบรรดาเด็กหนุ่มที่มาล้อมบ้านท่านนบีนั้นก็ได้มองเข้าไปยังบ้านของท่านนบี ก็เห็นว่ามีคนนอนอยู่บนเตียงก็จึงคิดว่าท่านนบีนั้นยังคงอยู่ในบ้าน พอรุ่งเช้าพวกเขาก็รีบเข้าไปที่บ้านเพื่อที่จะทำการฆ่าท่านนบีพร้อมกัน เมื่อพวกเขามาถึงที่เตียงของท่านนบี พวกเขาก็เปิดผ้าห่มออกก็พบว่าท่านอาลีกำลังนอนอยู่จึงรู้ทันทีว่าท่านนบีได้หลบออกไปจากบ้านแล้ว ข่าวการอพยพของท่านนบีมุฮัมมัดได้แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วจึงมีการค้นหากันอย่างมากมายพร้อมกับตั้งรางวัลให้แก่ผู้ที่นำจับท่านนบีมุฮัมมัดได้หรือแจ้งเบาะแสให้ทราบเขาจะได้รับรางวัลถึงอูฐหนึ่งร้อยตัว พวกคุเรชพยายามค้นหาท่านนบีทุกสารทิศเพื่อที่จะจับตัวท่านนบีและเมื่อพวกเขาได้ขึ้นมาอย่างบนภูเขาซูดและได้ยืนตรงที่ปากถ้ำ ที่ท่านนบีกับท่านอบูบักรได้หลบซ่อนอยู่และท่านอบูบักรก็จึงกล่าว ในขณะที่ร้องไห้ว่า หากว่าพวกเขาเหล่านั้นมองลงมายังเท้าของพวกเขาแล้วพวกเขาก็จะพบเราอย่างแน่นอนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ปลอบใจท่านอบูบักรว่า ท่านอย่าได้เสียใจเลยแท้จริงแล้วอินนัลลอฮะมาอานาอัลลอฮ์นั้นทรงอยู่กับพวกเราในการนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ดำรัสเอาไว้ในซูเราะห์อัตเตาบะห์อายะห์ที่สี่สิบว่าพวกเขาไม่ได้ช่วยเหลือเขามุฮัมมัดแท้จริงแล้วอัลลอฮ์นั้นได้ทรงช่วยเหลือเขาโดยที่บรรดาผู้ปฏิเสธได้ขับเขาออกมา เขาทั้งสองคนได้อยู่ในถ้ำและมุฮัมมัด กล่าวแก่สหายของเขาคือท่านอบูบักรบอกว่าลาตะฮซันอินนัลลอฮะมะอานา เจ้าอย่าได้เสียใจไปเลยแท้จริงแล้วอัลลอฮ์นั้นทรงอยู่กับพวกเราอัลลอฮ์ได้ประทานความสงบลงมาและสนับสนุนเขาด้วยกับทหารที่สู่เจ้านั้นมองไม่เห็นและทรงทำให้คำพูดบรรดาผู้ปฏิเสธตกต่ำและดำรัสของอัลลอฮ์สูงส่งและอัลลอฮ์คือผู้ทรงเกรียงไกรและผู้ทรงปรีชาญาณเหตุการณ์นี้ เป็นโองการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ปลอบใจกับท่านอบูบักรอันเนื่องมาจากกลัวว่าท่านนบีนั้นจะถูกจับ ท่านนบีมุฮัมมัดและท่านอบูบักรก็ได้อยู่ในถ้ำเป็นเวลาสามคืนและพวกกุเรชก็ได้ลดการตามล่าท่านนบีในขณะที่ท่านนบีนั้นยังอยู่ในถ้ำและท่านหญิงอัสมาบุตรสาวของท่านอบูบักรก็ได้แอบนำอาหารและน้ำมามอบให้กับท่านนบี และท่านอามิดอิบนุฟุไฮเราะห์ซึ่งเป็นคนหนึ่งที่ท่านอบูบักรได้ว่าจ้างให้นำฝูงแกะมาเลี้ยงใกล้กับภูเขาซูรเพื่อที่จะได้แอบรีดนมและก็นำมาให้ท่านนบีได้ดื่มและก็นำข่าวคราวมาบอกกับท่าน เมื่อถึงเวลาที่กำหนดหลังจากที่ท่านนบีกับท่านอบูบักรได้หลบซ่อนอยู่ในถ้ำเป็นเวลาสามวันท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุรัยกิตผู้ถูกว่าจ้างจากท่านอบูบักรให้เป็นผู้นำทางท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในครั้งนี้ก็ทำการเดินทางออกจากนครมักกะฮ์ไปสู่เมืองยัสริบคือนครมะดีนะห์นั่นเอง โดยการใช้เส้นทางนะครับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุรัยกิตนั้นได้พาท่านนบีและท่านอบูบักรใช้เส้นทางตามชายฝั่งทะเลในขณะที่ทั้งสามนั้นกำลังเดินทางออกจากมักกะฮ์ปรากฏว่าสุรอกอฮ์อิบนุมาลิก เป็นผู้หนึ่งที่ค้นพบท่านนบีและพยายามที่จะจับตัวท่านนบีเขาได้ใช้ม้าพุ่งทะยานเข้าไปหาท่านอบูบักรและท่านนบีโดยหวังที่จะได้รางวัลที่พวกกุเรชได้ให้อูฐถึงหนึ่งร้อยตัว เมื่อท่านสุรอกอฮ์บินมาลิกเข้ามาใกล้ท่านนบีปรากฏว่าเท้าของม้าที่อยู่ด้านหน้านั้นจมไปในทะเลทราย ทำให้สุรอกอฮ์นั้นกระเด็นตกลงมาจากหลังม้าส่วนท่านนบีมุฮัมมัดก็ยังคงนั่งอยู่บนพาหนะด้วยกับความสงบและด้วยกับการอ่านอัลกุรอานแต่ท่านอบูบักรมีความวิตกเป็นอย่างยิ่งเพราะกลัวว่าท่านสุรอกอฮ์นั้นจะเข้ามาทำร้ายท่านนบี เมื่อสุรอกอฮ์ลุกขึ้นมาพร้อมที่จะกระทุ้งม้าเพื่อที่จะให้ม้านั้นเดินไปข้างหน้าเข้าไปหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ปรากฏว่าม้าตัวนี้ไม่ยอมที่จะเดินเข้าไปไม่ยอมที่จะวิ่งและปรากฏว่าสุรอกอฮ์ก็จึงตกใจอย่างยิ่งต่อความประหลาดที่เกิดขึ้น จึงทำให้เขาหมดหวังที่จะจับตัวท่านนบีและท่านอบูบักร ท่านนบีและท่านอบูบักรก็ได้ออกเดินทางไปเรื่อยๆในขณะเดียวกันนั้นชาวเมืองมะดีนะห์ก็คือยัสริบนั้นทราบข่าวว่าท่านนบีมุฮัมมัดได้อพยพมาแล้วพวกเขาก็จึงออกมาที่เนินสูงที่ตำบลกูบาในทุกวันเพื่อที่จะรอการมาถึงของท่านนบีและท่านอบูบักรอัสซิดดีกจนกระทั่งวันหนึ่ง หลังจากที่ชาวเมืองได้กลับไปแล้วชาวยิวคนหนึ่งที่อยู่บนหลังคาบ้านแล้วก็ได้มองดูรอบๆปรากฏว่าเขาพบเห็นผู้ชายสามคนที่กำลังมุ่งหน้ามายังเมืองจึงแน่ใจว่าในจำนวนสามคนนี้มีนบีมุฮัมมัดร่วมอยู่ด้วยเขาจึงประกาศให้ชาวเมืองได้รับทราบถึงการมาถึงของท่านนบีมุฮัมมัดและท่านอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านนบีมุฮัมมัดและท่านอบูบักรก็ได้เดินทางมาถึงตำบลกูบาซึ่งเป็นชานเมืองมะดีนะห์ในวันที่สองเดือนรอบิอุลอาววัล โดยที่ท่านนบีนั้นได้พำนักอยู่ที่ตระกูลของอาฟอิบนุลอาฟและก็ได้สร้างมัสยิดหลังแรกณที่นั่นที่เราเรียกว่ามัสยิดกูบาอัลลอฮฺตะอาลาตรัสว่าละมัสยิดุนอุสซิสอะลัตตักวามินอาวลิยอมินอะฮักกุอันตะกูมะฟีฟีฮิริจาลุยุฮิบบูนะอัยยะตะตะฮะรูวัลลอฮุยุฮิบบุลมุตะตะฮิรีนมัสยิดซึ่งถูกสร้างบนความยำเกรงตั้งแต่วันแรก สมควรที่พวกเจ้าจะทำละหมาดในมัสยิดหลังนี้ในนั้นมีชนซึ่งผู้ที่รักการทำความสะอาดและอัลลอฮ์ทรงรักบรรดาผู้ที่ทำความสะอาดจากการอพยพของท่านนบีครั้งนี้กับท่านอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุเป็นสหายของท่าน ท่านคอลิฟะห์อุมัรบินค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้ยึดเหตุการณ์นี้เป็นฮิจเราะห์ศักราชของอิสลาม